โอ้ย หลังจากที่ไม่ได้ออกมาสวนหลายวันตะเวนตกดิน มาช่วงยามมื้อแลงก็สิเห็นตะเวนตกดินแบบนี้แหละค่ะทุกคนค่ะงามงาม อุ้ยต้นมะเขือ มะเขือหืน อันนี้เกิดเองตามธรรมชาติเด้อค่ะ โอ้ยสวยดี ตะเวนกำลังตกดิน ไปเบิ่งบักม่วงอ้ายมะม่วงฉันเป็นลูกแล้ว ป้าติดหน่วยหลายแท้
ของมันบ่เบิ่งจักเที่ย
อุ้ยยังสวยงามเลยอ่ะ ติดหน่วยแล้วเขียวเสวยเฮ้ยมันแม่นเขียวเสวยหรือเปล่าคือหน่วยป่อมๆคือกับอัน
เจ้าของมันคนปลูกกับเขียวเสวยทั่วนู่นแก้วขมิ้นแหม
มันคือหน่วยป่อมๆคือแก้วขมิ้นแท้ บ่แม่นเฮาจำผิดต้นแต่
มันว่าได้ไง มันว่าได้ไงบ้าน
บ่
ใบเขียวปานนั้นจะมาเขียวแก้วขมิ้นจังได
หน่วยมันคือเนาะ
ให้โอกาสมันได้ใหญ่กว่าแน่นี่
ป้าติดหน่วยหลายอยู่เดะนี่
ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งหน่วยนี่เห็นบ่มันเริ่มยาวแล้วนี่
เออทุกคนเห็นบ่มันติดหน่วยหลายอยู่เดะนี่นี่ๆๆ
บักฮุ่งลูกรักกูแล้วสิติดหน่วยเที่ย
เดี๋ยวมันก็ออกดอก
มันออกแล้วได้แม่นแต่มันเหลือหน่วยนี่แหละ
โอ้ติดหน่วยแต่ว่าบ่รู้ว่ามันสิหน่วยใหญ่ได้กินบ่ล่ะ
อันนี้ก็ออกดอก
มันสิได้กินบ่เพราะว่ามันเริ่มติดหน่วยใหญ่แล้วทุกคน นี่เลยค่ะ ทั้งพุ่นกะ ละมุดนะคะ ทุกคนจ๋าเป็นละมุดเด้อ ละมุดก็ติดหน่วยแล้วเด้อโอ้ยมีฮอดดอกชวนชม นี่ละมุดก็ติดหน่วยแล้วเด้อค่ะ ทุกคนค่ะนี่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 มาดูกันเลย นี่ ติดหน่วยแล้วเด้อเอ้าอีกหน่วยหนึงไปไสคือมีสองหน่วยบ่แม่นบ่ หล่นบ่ หน่วยใหญ่อย่างเดียว <coughs> มากันสามคนนะคะ โอ้บรรยากาศในสวน คือดี เอาปานใดสิออกหน่วยคะ บักฮุง บักฮุงพันเตี้ยชุมแพดอกหลายหลายแต่ว่าคือบ่ทันเห็นติดหน่วย
มันบ่พอปุ๋ย มันบ่พอปุ๋ยมันก็บ่ออกให้เดะ
ดอกหลาย อันนี้แก้วขมิ้น ติดหน่วยแล้วคือกันเป็นหน่วยแต่ว่าบ่รู้ว่าสิติดเป็นหน่วยใหญ่หรือเปล่า นี่ <laughs> มีอยู่ช่อเดียว ไปดูฝรั่งกันเลยทุกคนจ๋า ปลูกไว้กินนะคะ ไม่ได้ปลูกไว้ขายนะคะ ทุกคนค่ะ ปลูกไว้กินนะ นี่ นี่ติดหน่วยแล้ว อุ้ยนี่สองหน่วยสามหน่วยปัดสามหน่วยหรือตัวนี้ สามหน่วยทั้งพุ่นอีกสี่หน่วย นี่ทั้งเทิงก็กำลังเป็นดอกเฮ้ยเบิ่งบรรยากาศ ทุ่งไร่ทุ่งนาโอ้บรรยากาศดี อันนี้หงเป่าสือ อันนี้หงเป่าสือ เป็นดอกแล้วแต่บ่รู้ว่าสิติดหน่วยหรือเปล่า นี่ แต่ส่วนมากคนสินิยมปลูกไอ้บักสีดาอันพันธุ์อันนี้มากกว่า นี่ เบิ่งบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยทุกคนจ๋า มื้อนี้มากันสามคนเนาะค่ะ มากับน้องแนนกับน้องโมเดล นี่มากันสามคน พามาชมบรรยากาศในสวน บ่ไปไสดอก ถ้าบ่ออกมาสวนก็อยู่บ้านแค่นั้นล่ะ เบิ่งต้นนี้งัวมากินเกาะ กำลังออกใบใหม่ทุกคนจ๋า
มันบอกให้กูไปแต่มื้อวาน
โอ้ย บรรยากาศดี โอเคค่ะ เอาไว้พ้อกัน EP หน้า บ๊ายบาย